สวัสดีครับ สวัสดี ไปยังแฟนเพจ Facebook นะครับ พี่ยงนะครับ แล้วก็ Facebook โอ้ <laughs> Facebook พี่ยงแล้วก็ YouTube นะครับ ช่องบ่าวยงค์นะครับ ครับมื้อนี้ก็ บรรยากาศยาม เที่ยงเที่ยงแต่ว่าหั้ง ลมพัดเย็นดี <laughs> ครับมื้อนี้ครับก็ได้มีโอกาสนะครับ ตัวนี้ครับได้ มาส่งรถแทรกเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น L สี่สิบ นะครับ สองแปด <coughs> นี่นะครับ รถใหม่นะครับตัวนี้ มื้อนี้ก็เฮาอยู่ที่อำเภอโขงเจียมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็ ไอ้บ้าน ตำบลห้วยไผ่นะครับ อยู่ในเติมนะครับ ตามที่ได้เดินทางมาเนาะครับเนาะตัวนี้ก็ส่งหมดคือเก่าแหล้วครับบ่ว่าอยู่โซนจังหวัดใดอำเภอใด ซอยใดนะครับ <laughs> เนี่ย เอารถไปข้างนอกนะครับ <laughs> เขามาบ่ได้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการส่งมอบนะครับ ตัวนี้ก็ช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นดีนะครับฟรีดาวน์นะครับ รถแทรกเตอร์นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ส่งฟรีทั่ว ประเทศคือเก่านะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้บ่ต้องเอายาวนะครับก็ ผู้ใดสนใจคือเก่านะครับผม สอบถามกันเข้ามาได้รถไถรถเกี่ยวรถ ดำนาโดรนรถ ขุดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าแล้วครับผม เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ บ่ยาวดอก สวัสดีครับ